สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนลง mod เกมนารูโตะกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม ก็เหมือนเดิมทุกครั้งอะไรครับผมก็จะมานี้ก็จะมาลงของมินาโตะกันเลยครับผม คือวันนี้ ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำเนาะก็เลยแบบว่าหาลง mod ดีกว่าสอนลง mod ดีกว่าน่าจะดีหน่อยนะดีกว่าแบบไม่ลงคลิปซะอีกก็เลยผมก็เลยแบบว่าลงสอนลง mod ดีกว่าน่าจะดีอยู่นะโอเค เรามาเข้าเรื่องกันต่อวิธีลง mod นะครับผมให้เรามีแอปเดิมเช่นเคยนะครับผมผมย้ำแบบทุกคลิปแล้วเนาะโอเค ให้ทุกคนแบบเข้าไปที่ แอปนี้ใช่แอปนี้แล้วก็ให้กดไปที่อันที่2กันเลยนะครับผม ผมเน้นย้ำแบบเกือบจะ 7-8 คลิปแล้วนะ นี่ก็คลิปที่8แล้วนะ โอเคทุกคนให้ทุกคนจำไว้ว่า ต้องเป็นเกมนารูโตะ 3v3 เท่านั้นถึงจะโหลดได้โอเค ผมก็บอกเรียบร้อยแล้วนะโอเคจากนั้นก็คลิกไปที่เกมแล้วก็ตัวแรก แล้วก็กดอันที่2กดที่คลิกค้างไว้นะเผื่อบางคนมันตามไม่ทันเผื่อบางคนแบบ ว่ามันยังไม่รู้ไงโอเค จากนั้นก็โอเค ที่มันขึ้นสภาพหน้านี้ใช่ไหมมันขึ้นสภาพหน้านี้ใช่ไหมให้ทุกคนกดกลับเลย มันขึ้นหน้านี้ทุกคนก็ไปกดที่ไฟล์ตรงนี้ ให้ทุกคนลงเสียงก่อนหรือ ตัวก่อนก็ได้แต่ผมว่าลงเสียงก่อนดีกว่าครับผม โอเคเดี๋ยวผมลงเสียงก่อนนะครับผม ในเมื่อทุกคนเข้ามาที่เสียงแล้วใช่ไหมให้ทุกคนเลือก อันนี้ก่อนทุกคนจะลงอันนี้ก่อนหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ผมขอลงดีกว่า บางคนก็ไม่อยากจะลงก็แล้วแต่ตามใจเลยนะครับผมในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมให้ทุกคนแบบกดไปที่ช่องสี่เหลี่ยมๆอันเล็กๆเนี่ย ปึ๊บอย่างนี้เลย แล้วจากนั้นก็ไปกดที่ตรงกระดาษที่จะมีสองปุกตรงนั้นแหละ สองอันนะทั้งสองใบ คลิกไปปึ๊บ มันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้านี้ก่อนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่ไฟล์เสียงแล้วทุกคนจะลงไฟล์เสียง แล้วก็กดอันแรก แล้วก็คลิกมาเลย นี่ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ผ่านแล้วใช้ได้ จากนั้นก็ไปที่ตัวนี้เลยไอตัวปลาฉลามเลยนะซึ่ง มันก็เป็นการเอาไปแทนที่กันแหละ ซึ่งเราก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ กดตกลงเลยนะครับผม แล้วก็ yes นะครับผมเสร็จแล้วแล้วก็จากนั้นก็ไปตรงที่ตรงนี้เลยนะครับผมเสียงตอนใช้ค่าไม่ตายเนี่ย แล้วจากนั้นก็ไปลงที่ ตรงนี้เลยนะตรงเดิมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่ง ผมก็บอกไปทุกคลิปแล้วนะ บางคนมันก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้ละละ มันก็แล้วแต่คนที่จะจำได้เท่านั้นแหละ นี่เมื่อลงเสร็จก็ออกเลยนะครับผม ผมก็จะลงตัวแล้วตอนนี้ ลงมาที่ตัวแล้วใช่ไหมครับผมโอเค ให้ทุกคนไปที่ ไอตัวนี้เลยเหมือนเดิมนะครับผมกดที่ช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับผมอาจจะกดผิดนะครับกดแล้วแล้วก็กดที่กระดาษนะครับผมเหมือนเดิมตรงที่ลงเสียง เนี่ยให้ทุกคนก็ไปที่ตรงนี้เลย ซึ่งผมจะไม่ใส่รหัสไฟล์ไว้นะเพราะว่าบางคนก็ขี้เกียจใส่รหัสแล้วล่ะ จากนั้นก็ไปที่ตรงนี้เลยนะคือ แล้วก็ทุกคนจะเห็นหน้าตาอย่างนี้ทุกคนก็กดตกลงไปเลย ก็เย็ดเลยนะครับผม แค่นั้นจบ จากนั้นก็ไปที่ตัวนี้เลย แล้วจากนั้นให้ทุกคนค้นหาไอ้ตัว ตัว นี่ตัวนี้เลยนะ ให้ทุกคนกดไปที่สองสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยนะครับผม กดตรงเดิมครับผม มันก็เหมือนกับการเอามาแทนที่ไฟล์เท่านั้นแหละ แล้วก็กดเลยครับผม เสร็จนะครับผมเสร็จแล้วหนึ่ง คลิกออกจากนั้นก็เข้ามาที่สกรีนครับผม ค้นหาชื่อเดิมครับผมชื่อเดิมเหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้มันก็มีคนเล่นอยู่นะมาตัวเนี่ย จะหาก่อน ว่าเล่นไกลอ๋อเล่นไกล ให้ทุกคนมาหาไอ้สองตัวนี้เลยในสกรีนแล้วก็กดช่องสี่เหลี่ยมเลยนะครับผม กดทีละตัวนะไม่ใช่กดรวดเดียวทั้งสองอันไม่ใช่แบบนี้นะจำไว้นะถ้ากดแล้วมันจะไม่ขึ้นไอ้ตัวนี้เราจะไม่สามารถกดได้ ให้ค่าหากกดติ๊กอันเดียวมันก็จะขึ้นให้เรากด ปุ๊บเนี่ย กดที่สกรีนปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้เลยมันจะให้เรามาแทนที่เลยส่วนอันสองนี้ก็เหมือนเดิมครับผม นี่เลยกดที่รูป แล้วจากนั้นก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับง่ายง่ายใช่ไหมก็จากนั้นให้ทุกคนนั้นไปกดตรงนี้เลยครับผม จากนั้นให้ทุกคนรอเลยนะครับภาพตอนมาเสร็จครับผม เดี๋ยวเมื่อขึ้นหน้านี้แล้วใช่ไหมครับผมให้ทุกคนนั้นไปกดที่ถอนการติดตั้งครับผม ปึ๊บในเมื่อถอนการติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้ทุกคนนั้นกดติดตั้งไปเลยนะครับผม นะครับผมทำไมต้องทำแบบนี้เหรอเพราะว่ามันจะไม่ได้เลยนะครับมันจะไม่ได้ ให้ถอนการติดตั้งก่อนแล้วก็ค่อย ติดตั้งใหม่นะครับผมอันนี้คือแนะนำเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดภาพตอนเข้าเกมนะครับผมตอนที่ลงมาเสร็จเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ตัดมาตอนเข้าเกมแล้วใช่ไหมครับโอเคแล้วก็มาดูท่าแรกกันเลยนะครับท่าแรกก็คือเป็นการแบบเตะ เสร็จแล้วก็วาร์ปแล้วก็เอากระสุนออกจากใส่ข้างหลังศัตรูเลยนะครับผมส่วนท่าที่สองก็จะเป็นท่า ตีบอสนะครับผมเป็นธรรมดาเหมือนทั่วไปนั่นแหละเป็นของชิซุยนั่นแหละนะแต่นี่จะเป็น สีทองทองอะ ส่วนท่าที่สามก็จะเป็นท่าเรียกไอตัวคาถาไอตัวนั้นน่ะ ก็จำไม่ได้ชื่อคาถาไปแล้วก็ช่างมันเถอะ ส่วนท่าที่สี่ก็จะเป็นท่า เรียกก้าวหางออกมาแล้วก็ กบนะครับผมพ่นลงพ่นน้ำนะครับผม ก็จะมีแค่นั้นแหละส่วน ท่าสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นท่า เรียกก้าวหางออกมานะครับผม ก็คล้ายๆกับนารูโตะแหละแต่จะเป็น สีฟ้าๆน่ะจะเป็นดาวกระจายทั้งสองอันน่ะมาโยนใส่ตัวเองเพื่อให้ศัตรูนั้น เข้ามาระยะประชิดแล้วก็โดนนะครับผม โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเค ถ้าหากแบบคลิปนี้ก็มีประโยชน์หรือมีสาระอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงไว้ข้อนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย